สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งละสิ นครเดือด เมื่อแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้ และไม่ยอมให้แก้ ก็ต้องโค่นเผด็จการทรราชทิ้งทั้งระบบ แบบขุดรากถอนโคน นายนคร มาฉิม สมาชิกพรรคเพื่อไทย โพสต์เฟซบุ๊กมีเนื้อหาดังนี้ รัฐธรรมนูญเมื่อแก้ไม่ได้ และไม่ยอมให้แก้ ก็ต้องโค่นเผด็จการทรราชทิ้งทั้งระบบ แบบขุดรากถอนโคน หนึ่ง เห็นการกระทำและพฤติกรรมของนักการเมืองฝ่ายรัฐบาล ทั้งสสสว ที่ได้รับการแต่งตั้งจากเผด็จการทรราช คสช.รวมไปถึงคณะรัฐมนตรี ศาลรัฐธรรมนูญ องค์กรอิสระ และผู้มีอำนาจ บงการรัฐบาลนอกรัฐธรรมนูญ ใช้เล่ห์เพทุบาย โกหก หลอกลวง เล่นลิเกในการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้ว หาความจริงใจไม่ได้แม้แต่น้อย จึงขอกราบเรียนพี่น้องประชาชน ฝ่ายประชาธิปไตย และพรรคร่วมฝ่ายค้านว่า รัฐธรรมนูญฉบับเผด็จการคสช.ปี หกสิบ นี้ มันไม่ใช่รัฐธรรมนูญ แต่มันคือกฎของโจรกบฏ เพราะ หนึ่งจุดหนึ่ง ที่มา มันมาจากคณะรัฐประหารคสช.นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่สมคบคิดกับนายทุน ขุนศึก ศักดินาอำมาตย์ ข้าราชการระดับสูง พรรคการเมืองและนักการเมืองฝ่ายเผด็จการรวมทั้งองคาพยพของระบอบเผด็จการ ศักดินาล้าหลัง สร้างขึ้นมาเพื่อสถาปนาระบอบเผด็จการให้มั่นคง ถาวร ใช้เป็นกฎในการปกครองประเทศ ให้อยู่ภายใต้ระบอบเผด็จการฟาสซิสต์ตลอดไป หนึ่งจุดสอง เนื้อหา รัฐธรรมนูญฉบับเผด็จการคสช.ปี หกสิบ นี้ มีเนื้อหาที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเลย แถมสร้างอุปสรรคขัดขวาง การพัฒนาประเทศ และทำลายประชาธิปไตยถึงฐานราก ทำลายหลักสิทธิ เสรีภาพ ความเสมอภาค ภราดรภาพ อย่างย่อยยับในขณะที่ฝ่ายเผด็จการใช้รัฐธรรมนูญฉบับเผด็จการคสช.ปี หกสิบ ย่อยสลาย ทำลายประชาธิปไตย ทำลายอำนาจของประชาชนได้สำเร็จ พวกเขาก็ได้สร้างและสถาปนาระบอบเผด็จการให้เข้มแข็ง มั่นคง ยั่งยืน พร้อมทั้งวางเครือข่ายในองค์กรอิสระ กระบวนการยุติธรรม ข้าราชการฝ่ายพลเรือน ตำรวจ ทหาร ในทุกระดับ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการปกครองกดขี่ประชาชนตลอดไป ให้ประชาชนอยู่เป็นทาสไพร่ของทรราช ส่วนข้าราชการที่ดีมีความรู้ความสามารถที่รักประชาชน รักประชาธิปไตย แต่ไม่มีเส้นสาย ไม่ใช่ลูกท่านหลานเธอ จะไม่มีความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่เท่าที่ควร เป็นได้เพียงลูกน้อง ผู้ใต้บังคับบัญชาเท่านั้น ทั้งที่หลายคนมีความรู้ความสามารถดีกว่าลูกท่านหลานเธอ หนึ่งจุดสาม เป้าหมาย รัฐธรรมนูญฉบับเผด็จการคสช.ปี หกสิบ นี้ คือหัวใจ คือแกนหลักของระบอบเผด็จการ ที่ได้วางโครงสร้างอำนาจ โครงสร้างการบริหารประเทศ อย่างรอบคอบ รัดกุม ครอบคลุม ทุกมิติ และทุกภาคส่วนของสังคมไทย ฝ่ายเผด็จการใช้เป็นแผนแม่บทในการปกครองบ้านเมือง และสืบทอดอำนาจ เพื่อกอบโกยผลประโยชน์ให้ตนเอง และพวกพ้อง ลิ่วล้อบริวารของเผด็จการตลอดไป พวกเขาจะไม่ยอมให้ประชาชนมีอำนาจ ไม่ยอมให้ประชาชนมีความรู้ เพราะหากประชาชนมีความรู้จะปกครองยาก ต้องให้ประชาชนโง่ จน เจ็บ อยู่อย่างนี้จะได้ง่ายต่อการปกครอง เวลาเอาเงินไปแจกแบบให้ทาน ผ่านบัตรประชารัฐ ประชาชนจะได้สยบยอม เป็นทาสรัฐบาลเผด็จการทรราชนี้ตลอดไปเผด็จการรู้ดีว่ากว่าจะได้รัฐธรรมนูญฉบับเผด็จการที่สมบูรณ์แบบ แนบเนียน แยบยล ใช้หลอกลวงคนไทยและสังคมโลก ใช้เป็นเสื้อคลุมว่าเป็นประชาธิปไตยเช่นนี้ พวกเขาต้องลงทุนไปอย่างมหาศาล เกือบหมดหน้าตัก พวกเขาจึงหวงแหน รัฐธรรมนูญฉบับเผด็จการคสช.ปี หกสิบ นี้ยิ่งกว่าสิ่งใด เหตุนี้พวกเขาจึงไม่แก้ไขและไม่ยอมให้มีการแก้ไข ทุกอย่างเป็นเพียงการเล่นละครหลอกลวงประชาชนเพื่อซื้อเวลาและผ่อนคลายการกดดันจากมวลชนที่เรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเท่านั้น นอกจากพวกเขาไม่แก้ไม่ยอมให้แก้แล้ว พวกเขาประเมินสถานการณ์ว่าม็อบที่มาเรียกร้อง หนึ่ง ให้ประยุทธ์ออกไป สอง ให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ และ สาม ให้ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ อ่อนล้าลง มีมวลชนน้อยลง พวกเขาจึงเปิดยุทธการเอาคืน ด้วยการไล่ล่า จับกุม คุมขัง ฟ้องร้องดำเนินคดี ด้วยการใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นหลัก กลั่นแกล้ง ไม่ยอมให้ประกันตัวอย่างไม่สมเหตุสมผล ทั้งที่ขัดต่อหลักนิติรัฐ หลักนิติธรรมที่ร้ายแรงที่สุดคือมีพฤติกรรม คุกคาม ข่มขู่ ต่อชีวิตของผู้ถูกคุมขัง เช่นกรณีรุ้ง เพนกวิน และทนายอานนท์ จนต้องร้องขอชีวิต และเขียนจดหมายลาตายไว้ล่วงหน้า ซึ่งพวกเราจะต้องทำทุกอย่าง ทุกวิถีทาง เพื่อไม่ให้พวกเขาตาย สอง เห็นนักการเมืองฝ่ายค้าน นักคิด นักเขียน นักวิชาการฝ่ายประชาธิปไตย พยายามแสดงบทบาทว่าแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้ไม่ได้ ก็จะเสนอแก้ไขอีกครั้ง อาจเป็นรายมาตรา ฟังดูดี แต่มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะบรรลุเป้าหมาย เพราะหากพวกเราฝ่ายประชาธิปไตย ให้การยอมรับว่ารัฐธรรมนูญฉบับเผด็จการทรราช คสช.ปี หกสิบ นี้เป็นกฎหมายสูงสุด ทั้งที่ความจริงมันคือกฎของโจรกบฏที่ปล้นประเทศ ปล้นประชาชน ด้วยการทำรัฐประหารที่ไม่ถูกต้อง ไม่ชอบธรรม ทั้งที่มา ทั้งเนื้อหา และเป้าหมาย พวกเราก็จะแพ้อยู่แบบนี้ตลอดไป ไม่มีวันชนะ เพราะพวกท่านยอมรับกฎของโจรกบฏคสช.ว่าเป็นกฎหมาย ใจของพวกท่านก็แพ้แล้ว และจะไม่มีวันชนะภายใต้กฎกติกาของโจรเลย ทางเดียวเท่านั้นที่ประชาชนและพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยจะชนะ คือต้องไม่ยอมรับกฎของโจรกบฏว่าเป็นกฎหมาย และต้องร่วมมือกันทุกวิถีทาง ทุกรูปแบบเพื่อโค่นเผด็จการทรราชให้สิ้น แล้วสร้างกฎหมายที่เป็นของประชาชน โดยประชาชนและเพื่อประชาชนที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ที่สอดคล้องกับสังคมโลกเท่านั้น เราจึงจะได้ระบอบประชาธิปไตยมาใช้เป็นเครื่องมือในการปกครองประเทศได้ดังที่อดีตประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา โทมัส เจฟเฟอร์สัน กล่าวไว้ว่า เมื่อความอยุติธรรมกลายเป็นกฎหมาย การต่อต้านก็เป็นหน้าที่ จึงเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะสู้ทุกรูปแบบ ทุกวิถีทาง ร่วมกันล้างมรดกบาปของเผด็จการทรราชให้ได้ เพราะสถานการณ์นี้มันคือสถานการณ์ปฏิวัติ มันคือสถานการณ์สงคราม สงครามฝ่ายประชาธิปไตยกับเผด็จการ ไม่ใช่ที่แสดงสำนวนโวหาร ดูหล่อ ดูสวย ดูเท่ ดี เด่น ดังไปวันๆคนโง่เท่านั้นที่จะสู้ในเกมเดิม รูปแบบเดิม ทั้งที่แพ้มาตลอด คนรุ่นใหม่ นักสู้ที่ชาญฉลาด เขาต้องการเปลี่ยนเกม ไม่ใช่แค่เปลี่ยนตัวผู้เล่น ในกติกาที่ไม่เป็นธรรม นคร มาฉิม อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดพิษณุโลก อดีตประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมือง สภาผู้แทนราษฎร สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ